นี่บอกบอกนี่แต่ก่อนนี่ชาลีนี่
สาวเยอะ
ไม่ไม่จีบแต่เด็กอินเตอร์ตอนเด็กๆเอ
อ่า
อ
ทำไมทำไมจีบเด็กอินเตอร์คะ
ตอนนั้นนี่จีบแต่โรงเรียนที่แพงสุดในประเทศไทยหมดเลยนะคือโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยเขาแต่ก่อนเขาจะแบบวัดกันยิ่งกว่าปีนี้แต่ก่อนสิบปีที่แล้วคือแบบใครเรียนแบบที่หนึ่งของของของมักอ่ากทมเป็น
จริงเหรอ อืม
อืม
ชื่อโรงเรียนอะไรยุคนั้นน่าจะเป็นแข่งกันเยอะเดี๋ยวนี้ก็มีบ้างนะแต่ว่า
อืม
อืมนั่นแหละแต่ก่อน ลูกคนเรือก็ต้องแบบว่าต้องเรียนอันที่แพงที่สุดแพงที่สุดไปก่อนบ้านไกลแค่ไหนก็ต้องมีคนขับรถไปส่ง ตอนเด็กๆเนี่ยเล่าเรื่อง
อืม
อะไรนะจีบเด็กอินเตอร์กันก็คือ
ใช่มีคนเล่าเรื่องแน็กไง
แล้วแล้วแล้วเด็กอินเตอร์ก็น่ารักนะครับให้โอกาสเด็กจนๆแบบผมได้คุยกันด้วย
อืมก็แน็กหล่อมา
น่ารัก ไม่ไม่เพื่อนผมก็ไม่ได้หล่อแต่ว่าก็แบบมันมีคือด้วยเราแบบตอนนั้น
ใช่ไหม
พี่นัทเป็นนักแสดงนี่
ไป
ใช่ตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเด็กเด็กอ่าเด็กอินเตอร์ไม่รู้จัก
เด็กอินเตอร์ไม่ค่อยรู้จักนักแสดงหนูยังไม่ค่อยรู้จักใครเลย
คนละคนละนี่กันเลย
อืม
ต้องบอกก่อนยุคยุคนู้นคือแบบว่าคือหลายคนอาจจะไม่เข้าใจเด็กโรงเรียนอินเตอร์กับอะไรเนี่ยเขาจะไม่ได้สนใจนักแสดงกันสักเท่าไหร่ยุคนู้นนะคือไม่สนใจไม่รู้จักไม่อะไรเลยอะไรเงี้ยอืมครับผม
อืม อืม
จีบจำได้จำได้หมดจำได้หมด
ติดสักคนนะคะ
อืมก็คือคือคุยคุยน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยเออ
อืม
คุยน่ารักน่ารัก
ใช่ใช่คุย
แต่ยิ้ม
น่ารัก
น่ารักใช่
เยอะมากเลย
ใช่ใช่ตากโอ้ยออกอาการอีกแล้ว
โอ้โอ้
อืม
ยังจำเขาชื่อเขาได้อยู่ไหมคะ
จำได้หมดครับผม
เป็นเด็กลูกครึ่งหรือว่าไทยอ่ะเกิดมา
เออว่ะ ทั้งส่วนใหญ่เป็นทั้งทั้งเป็นฝรั่งแลกเปลี่ยน
โอ้
อ๋อฝรั่ง
เป็นฝรั่งแลกเปลี่ยน
ชอบฝรั่งด้วย
เลยเหรอ
ใช่ใช่ครับผม
ไม่ฝรั่งเขาไม่ค่อยสนใจอยู่แล้ว
ผมจำชื่อได้ใช่ใช่ เป็นพวกเออ
หน้าฝรั่งเหมือนกันเลยไง
เป็นฝรั่งแบบแลกเปลี่ยนมา
แล้วพูดภาษาอะไรกับเขาอะ
พูดเออ
พูดว่าพูดแบบงูงูปลาปลาไปครับผม body language แบบ ตลกตลก
น่ารักดี
อืม
เข้าไปบอกว่า beautiful beautiful
yeah yeah อืม
สวยสวย
สวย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 น้องสวย
สวย
<laughs> สวยพี่สวยอืม